ค่ะทุกคนเรามาอัปเดตแก๊งส้มกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนผ้าให้กับเด็กๆนะคะทุกคนจับเด็กๆเข้า กล่องสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ เข้าไปก่อนลูกดู เดี๋ยวยายเปลี่ยนผ้าให้ก่อน ยายเอาผ้าไปซักให้นะ ผ้ามอมแมมมากเห็นไหมทุกคน เอา อีกด้านหนึ่งยังขาวจั๊วบัวเลยเห็นไหมทุกคน ความมอมแมมของเด็กนะทุกคน2 วันก็เปลี่ยนทีนะยายจ๋าไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนะเพราะผ้ายายจ๋าไม่มีนะ เปลี่ยนกันสดๆร้อนๆนะคะ ผ้าสวยเชียวทุกคน นี่เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนผ้าให้ทุกคนได้ดูกัน ผ้าสวยไหมคะนี่คุณแม่น้องเจเจนะคะ ได้สั่งซื้อผ้าให้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อนแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้กันนะคะขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะคะเพราะต้องใช้2 มือไงเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตเด็กๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผ้าน่ารักสีสวยจังเลยนะคะ ถ้าคุณแม่น้องเจเจได้เห็นคลิปนี้นะคะอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับผ้านะคะเด็กๆชอบมากเลยแล้วก็ เนาะถ้ามีอีกผืนหนึ่งคงดีเห็นไหมคนเรานะได้คืบจะเอาศอกได้ศอกก็จะเอาวานะดูสิ น่ารักอะเนาะน่ารักดู น่ารักเห็นไหมคะทุกคนแล้วดูเด็กๆเรากางให้ดีๆนะก็ไปขยุมจุ้มกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนความเป็นเด็กเนี่ยมันซนอะนะ มันซนแล้วเนี่ยตัวเปียกเนี่ยไหนให้ยายดูซิตัวเปียกอะไรเนี่ย เมื่อกี้แม่มาเลียใช่ไหมเนี่ย มันอย่างเงี้ยนะแล้วเข้าห้องน้ำได้แล้วนะคะ เข้าห้องน้ำกันได้แล้วนะทุกคน ออกมาจากเนี่ยเห็นไหม ลูกเต้าหนอลูกเต้าเนี่ยแล้วยายจ๋าก็จะอัปเดตอะไรให้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าลูกมันซนไงหลานซนไงทุกคน เดี๋ยวก็ไปขยุมกันอีก โจโฉนะคะโจโฉเริ่มขโมยกินอาหารนะคะ เริ่มขโมยกินอาหารนะคะ ดูเอาเดี๋ยวจะเอาน้ำลงมาต่ำลงหน่อยนะคะแต่ว่าก็ยังกลัวหัวทิ่มหัวตำเปียกน้ำกันอยู่ยายจ๋าก็ยังไม่ได้เอาลงมาให้นะคะรอโตอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าปีนกันกินได้ก็โอเค นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะแล้วจ๋าทำดีแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูเอาเหอะ อีกคนอยู่ไหนอีกคนอยู่ตรงกระบะ เนี่ยอยู่กระบะทรายนะคะ อยู่กระบะทราย5 คน ยายจ๋าก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าเขาอยู่กันแบบไหนยังไงนะคะเนี่ย กลิ้ง อัปเดตกันนะคะเดี๋ยวยายจ๋าไปเอาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกระบะทรายออกมาก่อนนะคะ เนี่ยดูเอาเถอะยายจ๋าทำให้ดีๆแล้วเนี่ยก็ไปขยุมตุ้มมุ่มกันอยู่อย่างนี้ มาครบกันทุกคนแล้วค่ะ ครบกันละ เดี๋ยวก็ไปขยุมตุ้มมุ่มกันอีก เริ่มซนแล้วก็อยู่ไม่สุขกันนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะเอาออกมาข้างนอกแล้วก็ให้อยู่กับพี่ๆลองดูนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายจ๋ายังไม่ได้ว่างเลยแล้วเดี๋ยวปีนแล้ว นะคะสำหรับแกงส้ม นั่นน่ารักไหมน่ารักเนาะ เนี่ยทำเป็นแอบดูยายจ๋าดูเถอะ กระโดดลงมาแล้วเนี่ยพากันขยุมตุ้มเนี่ยเห็นไหมคะ พากันขยุมตุ้มเหมือนเดิม อัปเดตให้ได้ดูกันนะคะเดี๋ยวจะต่อด้วยกับบุญรักษานะคะแล้วก็เวทมนต์นะคะให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ทำอะไรคะ ยายจ๋ามาเก็บค่าเช่านะคะมีจ่ายไหมคะมีจ่ายไหมคะ เนี่ยขยุมตุ้มกันอยู่ข้างในนะทุกคน เริ่มไงคะแต่ว่ายังไม่กล้ากินอะไรเท่าที่ควรแต่ก็เริ่มปีนกินน้ำได้อะไรได้ เนี่ยขยุมตุ้มกันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วยายจ๋าทำยังไง ต้องคอยจับให้อย่างนี้ ขยุมตุ้มกันเนี่ยลูกเนี่ย ซนค่ะนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตบุญรักษากับเวทมนต์ให้ได้ดูกันนะคะรออีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะจัดการในส่วนของตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเช็ดแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ้วยข้าวให้กับเขาหน่อยนึงนะคะไม่ใช่จะต้องเปลี่ยนเช้าเย็นนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะต้องเปลี่ยนให้เขาก่อนนะคะ สำหรับผ้านี่ชอบจังเลยสีสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อย่างที่ยายจ๋าบอกถ้าคุณแม่เจเจได้ดูคลิปนี้นะคะ ได้เปลี่ยนผ้าแล้วแล้วก็ แหมน้อยมีอีกผืนหนึ่งแม่ให้บุญรักษาคงน่ารักอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณคุณแม่เจเจด้วยนะคะที่ส่งผ้ามาให้กับเด็กๆนะคะขอบคุณค่ะ นี่คือเวทมนต์นะคะ ก็ไม่รู้จะอัปเดตอีท่าไหนเพราะนอนหลับ นะคะ ทุกคนก็ได้ให้เห็นกันสำหรับการนอนหลับตรงนี้นะคะ ได้ให้เห็นกันนะคะ ก็มีพี่ๆเนี่ยแหละค่ะหลับด้วยกันอยู่ก็คือ นี่ค่ะกาสะลองนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ชัดชาตินะคะ แล้วก็พี่อูจี นะคะ แล้วก็ตามด้วยพี่ทอง นี่ค่ะ ตามด้วยพี่ทอง นอนหลับกันอยู่นะคะ ชัดชาติตื่นแล้ว ชัดชาติครับ ตื่นหรือยังล่ะครับลูก ฮะ ตื่นหรือยังครับ ยังนอนตุ่มเม้งตุ่มเม้งอยู่โอเคโอเคครับ นอนไปครับ นอนครับ โอเคโอเคครับ โอเคครับ สุดสวย ตื่นหรือยัง ขี้หูขี้ตางวงเงียเลย เอาหลับก่อนหลับก่อนหลับก่อนเราจะไม่ว่าเราจะไม่ว่าจะถามเฉยๆว่าหลานสาวตื่นหรือยังทุกคนคิดถึงลูกอ๋อหลับเหรอคะโอเคค่ะโอเค เดี๋ยวจ๋าจะได้อัปเดตตอนที่หนูหลับๆนี่นะคะโอเคค่ะลูกโอเคค่ะ เอาละค่ะทีนี้นะคะก็มาอัปเดตบุญรักษากันนะคะทุกคน บ้านของเขานะคะบ้านของเขา อย่าเพิ่งมาหายายจ๋าลูกเขาจะกระโดดมาหายายจ๋านะคะเพราะว่ายายจ๋าทำผ้าถุงอย่างนี้เดี๋ยวก็กระโดดมาหายายจ๋า น่ะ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 พี่คนอื่น จะขึ้นมาหายายจ๋าค่ะ นี่นะคะ สำหรับจิงโจ้น้อยนะคะจะหายายจ๋าเหรอเอามามามาเห็นไหมคะพยายามหายายจ๋าทุกคนเอามาหายายจ๋าตรงนี้ตรงนี้ลูก มาเลย มาสิลูกยายจ๋ารักลูกมา จิงโจ้น้อยเอ้ยลูก แล้วคนนี้ใครเนี่ยตื่นแล้วเหรอ เอามาหายายจ๋าลูก ตื่นแล้วจะกินข้าวไหม เข้าไปเองเลยเนี่ยค่ะ ชีวิตเขานะคะก็อยู่กันสองคนให้กินข้าวกินน้ำในนั้นนะคะเพราะว่าอาหารที่กินก็คือรอยัลคานินเม็ดสำหรับแม่และเด็กนะคะ คือเราก็จะไม่ได้ให้คนโตๆกินนะคะก็จะให้เด็กเล็กกิน หนูก็มาอยู่ตรงนี้สิกระโดดมาลูก มาหายายจ๋าเนี่ยจะหายายจ๋าไงกระโดดเลยลูกปุ๊บเลยมันติดเหล็กไงทุกคนติดเหล็กตรงนี้อ่ะยายจ๋าปิดเหล็กจะได้ไม่ต้องกลัวมันปิดเหล็กตรงนี้เลยกับผ้าถุงเน่าๆอ่ะ วันวันหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่มีงานอะไรให้เราทำเนี่ยยายจ๋าก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆกรงเขานะคะแล้วก็จะเอาหมอนมานอนใกล้ๆเขาเขาก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นเพราะว่าการที่อยู่ข้างบนเตียงบ่อยๆเนี่ย กลัวเวลาเขากระโดดแล้วมันกะไม่ดีอะค่ะพอกะไม่ดีก็ กลัวตกเตียงพูดกันตรงๆ ตื่นแล้วหาอะไรกินแต่กี้ยังหลับอยู่เลยไม่รู้ว่าลงมา ตื่นแล้วก็มาหาอะไรกิน แม่นางเอกหนังอินเดีย ให้เล่นกันสองคนไปเล่นกับพี่ก็ไปลูกไปไปเล่นกับน้องไป สีดาอยู่ที่สีเดียสีดาอย่าทำน้องแรงครับ น้องยังเล็กกับลูก หนูจะมาหายายจ๋าเพื่อนจะเล่นด้วยไปหาเพื่อนไป เนี่ยทุกคนอยากเห็นหนูกับเพื่อนมากเลยไปไปอยู่กับเพื่อนนะ เพื่อนไม่เอาเพื่อนดื้อเหรอเพื่อนชอบแกล้งหนูเหรอลูกเหรอ หนูก็ฟัดเลยลูกฟัดเพื่อนเลยฟัดให้หัวทิ่มขมำหงายเลยลูก อีกมือก็ไม่มีเนาะจะไปสู้กับเขา นางเอกอินเดียก็รุนแรง โอบสองข้างเลยรุนแรงมาก เนี่ยค่ะ เอามาอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะ ผ้าเขาเนี่ยแม่ก็ขยันเปลี่ยนนะทุกคนไม่ได้สกปรกนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟมองเห็นขมุกขมัวไม่ได้สกปรกนะทุกคน เลี้ยงเด็กเนี่ยสกปรกไม่ได้นะคะทุกคนมันจะเละพากันเละเทะหมดเลย เนี่ยเห็นไหมคะพอแสงเข้าฝั่งนู้นทุกคนก็จะเห็นว่าผ้าขาวแต่ตรงนี้แสงมันไม่เข้าไงมันก็เลยดูขมุกขมัว แม่ไม่ได้เปิดไฟค่ะเพราะว่ามีเด็กบางคนหลับอยู่ไม่อยากเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ยจะพากันตื่น แล้วปวดหัวค่ะพอตื่นเสร็จแล้วมีทะเลาะกันมีนู่นมีนี่เห็นไหมไม่ได้ยินเสียงชาลีเลยเพราะหลับอยู่นะคะ เดี๋ยวจะขังเขาสองคนอยู่ด้วยกันจะได้หลับนะคะเพราะว่าตะกี้เนี่ยแอบดูเขาก็ยังไม่ได้หลับเลยแต่เพื่อนหลับไปแล้วนะคะเวทมนต์หลับแล้วนะคะ แอบมากินข้าววันวันหนึ่งเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะพยายามให้เขาอยู่ด้วยกันรักกันนะคะแต่ยังไงซะก็อย่าลืมว่าเวทมนต์เนี่ยเป็นตัวเมียนะคะแล้วก็บุญรักษาคือตัวผู้ก็คงจะต้องทำหมัน คนใดคนหนึ่งก่อนนะคะถ้าถึงเวลาเติบโตเนี่ยคงจะเลือกทำคนใดคนหนึ่งก่อน เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณหมอใบเตยได้โทรมานะคะใบเตยก็ยังไม่มีกำหนดออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดอยู่นะคะการให้ยากินเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับได้แล้วนะคะก็จะต้องเป็นยาฉีดตอนนี้ยังฉีดไม่ครบโดสแล้วก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่โอเคที่คุณหมอจะให้กลับบ้านนะคะเพราะว่าค่อนข้างอันตราย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีสำหรับใบเตยนะคะสงสารเหลือเกิน ทำยังไงได้ กลับไม่ได้ก็ต้องอยู่ต่อไป นะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีกำหนดเมื่อไหร่นะคะ คนเป็นแม่ก็ห่วงเนาะ ถึงจะไม่ได้เลี้ยงใบเตยมาแต่อ้อนแต่ออกหรือว่าตั้งแต่เล็กนะคะเราเอาเขามาจากวัด เขาหายแล้วเอาไปปล่อยวัดได้ไหมมันไม่หายนะสิใช่ไหมมันไม่หายปล่อยก็คือตายอย่างเดียว สมควรปล่อยไหมไม่สมควรแล้วก็ต้องเลี้ยงกันต่อไปอย่างนี้นะคะทุกคนปล่อยก็คือเอาเขาไปฆ่าไม่ต่างกันนะคะไม่ต่างกันแล้วหนูจะไปนั่งทำไมตรงนั้นรำคาญเพื่อนเหรอลูก รำคาญเพื่อนค่ะ เพื่อนอยู่ไม่สุข ยายจ๋าหนูรำคาญมันจังเลยแต่หนูก็อยากอยู่ในคฤหาสน์ที่เคยเป็นของหนูยายจ๋ายายจ๋าพูดแทนลูกนะ ออกมาลูกมา ออกมา ออกไหมคะ ออกไปเลยค่ะยายจ๋าไม่ว่าค่ะ ยายจ๋าไม่ว่าลูกเลย ถ้าลูกอยากออกนะคะ ลูกมีอิสรภาพค่ะ เขาก็ไม่ออกอยู่ดีทุกคน ลูกไปหาน้องไหมคะ ไปหาน้องในนั้นไหมคะ ไปหาแก๊งส้มไหมคะ ก็ยังอยากอยู่กับเพื่อนอยากฟัดเพื่อน โอเคค่ะทุกคนอัปเดตแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าว่างจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่า แม่เองก็ไม่ได้สามารถที่จะอัปเดตได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคือเขาเรียกว่ามันคืองานอดิเรก หรือว่าพอว่างเราได้ทำ แม่ไม่ได้ถือเป็นอาชีพตรงนี้จริงๆนะคะ เพราะว่า เงินที่ได้จาก YouTube จริงๆเนี่ย5 เดือนถึง4 เดือนถึงจะได้ครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ครบ100 เหรียญ YouTube ก็จะไม่ให้เงินนะคะ สะสมจนครบ100 เหรียญก็ประมาณ4 เดือน 5 เดือนถึงจะครบ100 เหรียญนะคะ แม่ถึงจะได้มีรายได้ตรงนั้น ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย เขาเรียกว่ามันไม่ได้อาชีพหลักของเราจริงๆ ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วย การทำคลิปถึงได้แบบทำบ้างไม่ทำบ้างต้องขอโทษด้วยอีกนะคะ แต่จะพยายามทำให้มากที่สุด เพราะว่าจะอัปเดตของเด็กๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ จะพยายามต้องขอโทษด้วย เพราะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ แม่ก็มีงานที่จะต้องรับจ้างทำนะคะ และในช่วงนี้ลูกป่วยขนาดนี้ เงินต้องใช้ อะไรที่ทำได้ทำหมดนะคะมีคนถามว่า รับจ้างทำการบ้านคืออะไร คือการบ้านเด็กเนี่ยแหละค่ะ เด็กบางคนเนี่ยขี้เกียจที่จะทำเด็กบางคนมีงานกลุ่มที่จะต้องทำบอร์ดทำรายงานทำ Excel ทำ Word หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำได้ แม่ทำค่ะทุกคน แม่ทำนะคะ อะไรที่แล้วยิ่งทำการบ้านของเด็กเนี่ย มันทำให้เราได้อยู่บ้านและสามารถทำได้ เราก็ทำมันนะคะ จะกี่บาทเนี่ยเราไม่ดูถูกเงินนะคะ รีดผ้าแม่ก็ทำทุกอย่างจริงๆ ช่วงนี้ถึงบอกว่าหัวหมุนมากนะคะ หัวหมุนบางทีร้องไห้กับตัวเองด้วยซ้ำ ว่าทำไมมันถึงจะเกิดอะไรกับเราขนาดนี้ การทำมาหากินสุจริตเนี่ย มันเหนื่อยเหลือเกินเนาะ เหนื่อยมาก แต่มันก็ต้องทำไงทุกคน มันต้องทำ เวลานี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะ มันต้องทำอ่ะ ไม่ทำแล้วจะทำยังไง นะคะ มันมีเรื่องที่เราต้องเข้ามารับผิดชอบมากมาย แล้วถามว่าใครให้คุณรับผิดชอบ ใครให้คุณสรรหา ก็ตัวเองทั้งนั้นที่ทำ นะคะ อยากจะบอกทุกคนตัวเองเป็นคนสรรหาทั้งนั้น เอา ก็โอเคค่ะ เห็นไหมเวลาทำคลิปอะไรแล้วชอบพูดอะไรที่ตัวเองอึดอัดในใจก็พูดไปเยอะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ไงลูกผ้า นี่ผ้าของเขานะคะ ผ้าของเขาไม่ได้สกปรกนะคะ ทุกคน แม่ก็เปลี่ยนให้เขาอยู่เขามีหลายผืนอยู่ ไปไหนคะ ไปไหนคะ จบที่คลิปนี้ก่อนนะคะ ทุกคน น่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จบที่คลิปนี้ก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ